สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะฮะหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็ในชุดสรุปผมลงให้ไปแล้วเด้อนะครับใครยังไม่ดูก็กดคลิปย้อนหลังไปดูแล้วกันนะครับในคลิปก่อนๆหน้านี้ที่ลงให้ไปนะลงให้ไปตั้งแต่ในวันอาทิตย์แล้วนะครับตอนเย็นๆนะก็เข้าไปดูในชุดสรุปกันได้ส่วนในคลิปนี้นะฮะก็อ่ะเกือบจะลืมแล้วนะครับในงวดที่แล้วก็ผมก็ได้เอาสูตรนี้ด้วยนะนะครับนำไปจับในชุดสรุปนะที่เน้นๆบนให้นะครับเนาะในสูตรนี้ก็เกือบเข้าบนเข้าล่างนะครับก็คือในเลขที่ออกในวันที่สองนะครับ สูตร ก่อนหวยออกวันที่สองนะก็ถ้าย้อนไปมันมันก็จะเป็นในนะครับในเดือน เดือนพฤษภาเนาะอ่านะครับก็ก็เป็นวันแรงงานนะครับนั่นแหละ ก็ถูกไปนะครับ ผมก็เลยไปดูอีกว่ามันมันพอจะ จับได้อีกเนาะอืมมันมันพอจะจับในงวดวันที่สองได้อีกนะครับเนาะอ่ะมาดูกันแล้วกันนะครับว่าในงวดนี้จะได้เลขไหนนะครับถ้าย้อนไปก็นะครับก็ลองย้อนตั้งแต่ในปีหกสองนะอืมนะครับเนาะบางท่านถามว่าทำไมย้อนไป เยอะจังนะครับมันมันมันก็ต้องมีที่ไปที่มานะครับเนาะเออต้องมีที่ไปที่มานะครับเนาะ ว่าตัวเลขมันไปมันมายังไงนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับซึ่ง เท่าที่ดูแล้วในล่าสุดในงวดที่แล้วก็เอาใน นะครับ สามหกหนึ่งอ่าในงวดที่แล้วเอาตัวนี้เนาะเป็นเลขเด่น ห้าเจ็ดห้าสองนะนี่มาสองศูนย์ศูนย์ห้ามาห้าแปดหนึ่งศูนย์มาแปด มาหนึ่งเก้าเก้ามาศูนย์ ศูนย์มาเก้า มาเก้างวดที่แล้วสามหกหนึ่งมามาหกมาหนึ่งนะนี่มาจากนี้แหละส่วนในล่าสุดนะครับ อ่ะก็ต้องเอาในงวดที่แล้วนะครับซึ่งในงวดที่แล้วจะเอาในที่ในหลักหน่วย หลักหน่วย บนหลักสิบล่างหน่วยล่าง หนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ย พอมาออกวันที่สองเนี่ยมันจะติดมาตัวหนึ่งนะครับในเลขเด่น ในวันที่สองนะครับอันนี้ปีหกสอง นี่ผลที่ออกนะฮะก็จะเป็นในที่ในสาม สาม สอง สี่ สอง ห้านี่มาสองทั้งบนทั้งล่าง นั่นแหละนะครับยิ่งในปีหกสองเนี่ย หนึ่ง สอง สามเนี่ยเหมือนในล่าสุดเลยอันนี้เป็นสาม สอง หนึ่ง นี่ จะออกเหมือนกันไหม เลขเรียงแบบนี้ไหมก็ไม่แน่ติดซื้อสอง สาม สี่ไว้แล้วกันสี่ สาม สอง สอง สาม สี่สลับไปสอง สี่เป็นเลขพศใหม่ด้วย นะก็เป็นเลขพศด้วยเนาะก็ไม่แน่นะครับ อ่ะนั่นแหละนะครับ แล้วก็ในตรงนี้นี่ถัดมาก็เหมือนกันนะ ก็จะเป็นเจ็ดห้าหก เจ็ดห้าหกในปีหกสี่ ผลวันที่สองนะครับปีหกสี่ สองพฤษภานี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในสอง สองเจ็ดสองหนึ่งแปด นี่นะครับก็มาเจ็ด อันนี้เหมือนกันนะครับวันที่สองนี่ออกไปนะครับปีหกห้าเนาะก็ต้องเป็นเก้าห้าแปดเดี๋ยวจะติดมาหนึ่งตัว นะครับเนาะปีหกห้าออกไปที่ในหก สี่สองศูนย์เก้า นั่นแหละนะครับเนาะก็จะเป็นมาในในเก้านี่ เนี่ย ปีหกหกนะก็ต้องเป็นหกเจ็ดหนึ่ง อ่ะมีไหมหกเจ็ดหนึ่งนะฮะปีหกหกออกไปในที่ศูนย์ หนึ่งเก้าเนาะแล้วก็หกห้า อ่ะนี่ก็มีหกนะ มีหนึ่งด้วยนี่บนล่าง ปีหกเจ็ดนะครับปีหกเจ็ดก็ต้องเอาแปด เจ็ดเก้าเนาะอืมเพื่อที่จะเอาหาผลในวันที่สอง นะครับก็ผลที่ออกเลยนะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ หนึ่ง หนึ่งหกเนาะแล้วก็หนึ่งเจ็ด อ่ะนี่ก็มาเจ็ด แล้วก็ในล่าสุดนะครับในวันที่สอง ก็แสดงว่าต้องมีสาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ในเลขเด่นนะครับ เอาสักประมาณ อ่ะเก้าคู่นะครับ ซึ่งตัวที่จะมาจับเลยนะฮะก็จะนำนะครับในที่ ในหลักสิบ ในหลักสิบของในงวดนี้ หลักสิบของงวดวันที่หนึ่งนะอันนี้ก็ต้องเป็นเก้า ลดแต้มไป เก้าลดแต้มไปแปด ลดแต้มไปหนึ่งเพิ่มแต้มไปสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งมาจับกันกับ แปดเจ็ดเก้านะครับ นะก็มาเจ็ดหนึ่งนะนี่เจ็ด นี่หนึ่งนี่ก็มา ไม่งงนะฮะเนาะงงไหมครับอ่ะงงไปดูในปีหกสี่ เพื่อที่จะหาในงวดนี้นะครับงวดวันที่สอง ก็ไปเอานะครับหกเจ็ดหนึ่งนี่เลขเด่นมานะครับส่วนตัวมาจับเลยก็หลักสิบในงวดนี้ นะครับเก้าลดแต้มไปเพิ่มแต้มไปสองแต้มเป็นศูนย์ หนึ่ง นะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่หนึ่งเก้าหกห้านะครับก็มาในหนึ่งเก้า นี่หนึ่ง นี่เก้า เนี่ย มาบนมาล่าง นะสลับกัน นั่นแหละจับแบบนี้อ่ะถ้ายังงงอีกไปดูอีกนะครับเนาะ เออนะแบบปีหกห้าเนาะนี่หาในงวดนี้ เก้าห้าแปดนี่ได้แล้วเก้านี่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 เก้านี่ เนาะหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างตัวที่มาจับเลยเอาหลักสิบล่างนะครับในงวดก่อนหน้าเนาะก็คืองวดวันที่หนึ่ง จับมาลดแต้มแต้มหนึ่งเพิ่มไปสองแต้มเป็นสองกับสาม นี่มันก็จะได้เก้าห้าแปดอ่ะแยกออกมาให้จะได้ดูง่ายเก้า เก้าห้าแปดเนี่ยมาจับกันกับในชุดนี้ นะผลออกก็จะเป็นในที่ในศูนย์เก้า นั่นแหละนะครับเนี่ย นี่จับแบบนี้เลยนะนะเดี๋ยวแยกแบบนี้จะดูง่ายๆปีหกสี่นะครับปีหกสี่ก็ต้อง นะครับ นี่ได้ เจ็ดห้าหกนะอ่ะเจ็ด หกห้า นี่ มาจับกันกับในศูนย์ตรงนี้นะครับก็ลดแต้มไปเพิ่มแต้มไปหนึ่ง สอง ผลออกนะครับ ก็จะเป็นในที่เนี่ยเจ็ดสองหนึ่งแปดนี่เจ็ดสองนี่เจ็ด นี่สองนี่ อันนี้มาล่างเนาะ แล้วก็นี่ยิ่งในงวดนี้นี่ ปีหกสองเนี่ยเหมือนกันกับในล่าสุดนะครับ อันนี้ตัวเด่น ก็ต้องเอาหนึ่ง สอง สามนะตัวมาจับเลยก็เอาหลักสิบงวดวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งอันนี้วันที่สิบหก แล้วก็นี่วันที่สอง นะครับนำห้า ลดแต้มไปหนึ่งแต้มเพิ่มแต้มไปสองแต้มก็เป็นหกกับเจ็ด นะครับ อ่ะนั่นแหละนะก็มาในที่ในสอง สอง สี่ สอง ห้าเลยนะมาบนมาล่าง สอง สี่ สอง ห้า สถิติก็มาบนล่างมาบนมาล่างมาบนมาล่างอ่ะล่าสุดก็แสดงว่าจะไปในที่ได้บน เนาะ อ่ะก็แสดงว่า ต้องเอาตัวนี้หก ลดแต้มไปห้านะครับเพิ่มแต้มไปสองแต้มเป็น อ่าเจ็ดแปดเนาะอืมอ่ะมีตัวนี้ด้วย ก็จะได้นะครับในบนนะสามห้า สองห้า หนึ่งห้า สามหก สองหก หนึ่งหก สามเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งเจ็ด สามแปด สองแปด หนึ่งแปดเนี่ยผมว่า มีแน่นอนนะครับ อ่ะออกไม่ออกดีก็รอลุ้นแล้วกันนะครับเนาะ จะมาบนไหมหรือจะมาล่างนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วนี่ก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ นะครับอ่ะแคปหน้าจอกันไปนะฮะนำไปพิจารณากันได้นะครับสำหรับในที่ในล่าสุดนะครับเนาะอืมหรือว่าจะเป็นเลขเดิมสามหกหกสาม นะครับ เนาะหรือว่าจะเป็นในที่ เหมือนในตรงนี้นะครับเนาะ สอง สาม สี่นะซื้อเลขแบบเป็นเรียงแบบนี้ไว้นะก็ก็ไม่แน่นะครับก็อาจจะถูกบนล่างเหมือนใน งวดนี้ก็ได้นะหรือมันอาจจะออกเหมือนใน ปีหกสองก็ได้นะครับเนาะอ่ะชอบชุดไหนก็นำไปจับก็ขอให้ถูกเหมือนในนะครับรอบงวดที่แล้วแล้วกันนะเสียดายเป็นเน้นให้ล่างเนาะอืมอ่ะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ